พี่จวบฮะแนะนำตัวก่อนฮะ
ครับผมประจวบเสมแป้น อายุ 58 ปีครับ
โอ้
36 กับ58เป็นอาจารย์ใหญ่จริงไหม
ไม่ใช่ครับ
พี่จวบทำงานอะไรจ๊ะ
เป็นข้าราชการประจำเหมือนกันครับแต่ทำงานธุรการครับที่โรงเรียนเดียวกัน
ยังไง
ก็ใกล้เคียงครูก้อยนะเพราะเขาไปเซ็นอะไรนู่นนี่
ทำไมมันความรักไปเริ่มต้นยังไงอ่ะคุณนุ๊ก
นุกเป็นข้าราชการมาบรรจุใหม่ค่ะ แล้วก็ด้วย คุณครูก้อยเป็นครูก็จะทราบว่าด้วยอาชีพของคุณครูไม่ได้สอนหนังสืออย่างเดียวมาบรรจุได้รับตำแหน่งเป็น เจ้าหน้าที่การเงิน ก็จะต้องออกไปทำธุรกรรมการเงินข้างนอกบ่อยๆส่วนน้าจวบเรียกน้านะคะ ส่วนน้าจวบอะค่ะเขา นอกจากเป็นธุรการก็ยังขับรถให้ท่านผู้อำนวยการและก็คณะคุณครูที่จะต้องออกไปราชการใช่ค่ะก็จะใช้บริการบ่อยๆแต่ตอนนั้นนุ๊กมีแฟนอยู่แล้ว มีอยู่แล้วค่ะแต่ไม่เคยรู้ว่าเขาแอบชอบ
เฮ้ย เราเนี่ยไม่ธรรมดา
คุณนุ๊กก็มีแฟนแต่เราเข้าใจ น้าจวบละฮะน้าจวบ58 ปี
ผมเลิกกับแฟนมา 20 ปีแล้ว
อ๋อเราโสด
ครับ
นี่กี่ปีมาแล้วกี่ปีมาแล้ว
7 ปีกว่าแล้วครับ
7 ปีก็ประมาณ 50 ต้นๆตอนนั้นขับไปขับมาแล้วไงน้องนุ๊กเขานั่งด้วยในรถหรือไง
ก็นั่งรถไปด้วยค่ะแล้วก็จะสนิทกันมากสนิทจนแบบว่าเล่าทุกเรื่องให้ฟังค่ะมีแฟนกี่คนทราบหมดเพราะว่าทุกครั้งที่นุ๊กขึ้นรถตู้ปุ๊บนุ๊กจะต้องโทรรายงานแฟนก่อนว่าตอนนี้จะออกไปตรงนี้นะจะออกไปตรงนี้นะเขาก็จะรับรู้ใช่มีปัญหากันจะเล่าให้ฟัง ให้คำปรึกษาทุกอย่างเลยค่ะแต่ทุกคำปรึกษาจุดจบของคำปรึกษาจะจบด้วยว่าน้าว่าเลิกเถอะ
น้าเลยที่
ร้ายนะเราเนี่ย
คุณนุ๊กมาปรึกษาน้าบ่อยๆน้าเกิดความรู้สึกกับเขาตอนไหนยังไง
คือจริงๆแล้วพอเห็นปั๊บ ก็ ชอบเลยครับ แอบชอบมาตลอด
แล้วทำไมเราถึงให้คำแนะนำว่าเลิกเหอะอันนั้นให้คำแนะนำจริงๆหรือว่าให้คำแนะนำเพื่อเข้าประโยชน์ในตัวเรา
ตอนแรกจริงๆครับก็เห็นเขามีปัญหากันมากๆก็บอกอย่าอยู่เลยเพราะว่า ปัญหามันมีตลอดเลยก็เลยเรา รับรู้ตลอดไง
เขาก็นะว่าไม่ไหวแล้วนุกพอเถอะ อยู่คนเราอยู่คนเดียวก็ได้ไม่จำเป็นหรอกต้องหาคู่นุกก็ เอาคำไปคิดเลิกก็เลิกก็เคลียร์กับแฟนเลิกกันก็โทรไปบอกเขาว่าน้าจวบนุกเลิกกับแฟนแล้วนะนุกก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าต้องทำไมต้องโทรไปบอกเขา ก็โทรไปบอกเขาว่า
ที่ปรึกษาแหละ
เขาก็เลยพูดมาคำหนึ่งว่าเขารู้ว่านุกเป็นคนขี้เหงา ถ้าอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรแต่นุกไม่ต้องหาใหม่แล้วนะ มาคุยกับน้าดีกว่า
มา คุยกับน้าหมายถึงว่ามาคุยแบบเป็นที่ปรึกษาหรือมาคุยกับน้ามาคบกับน้า
ความรู้สึกตอนนั้นคือยังไง
ก็ความรู้สึกตอนนั้นถามตรงๆค่ะนุกเป็นคนตรงๆนุกก็ถามว่าคุยคือคุยยังไงคุยแบบเป็นเพื่อนไปแบบคุยเป็นเล่นๆไม่ให้มันหายเหงาไปจนเรามีแฟนใหม่หรือว่า คุยเพื่อลองคบเขาก็บอกว่าคบนี่แหละลองคบลองคุยกับน้าดู นุกก็แบบ จะดีเหรอนะพ่อนุกอายุน้อยกว่าน้าอีกนะ
แล้วยังไงแล้ว
ก็เลยคุยกันแต่ตอนนั้นน่ะนุกมีอะไรนุกจะเล่าให้แม่ให้คุณแม่ฟังหมดก็เลยเล่าแม่ก็บอกว่าจะดีเหรอ นี่ลุกหนักมากค่ะ ชวนไปบ้านครั้งแรกคุณแม่ทำอาหารพาเพื่อนๆไปทานไปถึงเดินฉีกตัวออกจากเพื่อนนุกเลยไปหาคุณแม่คุณแม่ครับสวัสดีครับ ผมชื่อจวบนะครับ
ซึ่งคุณแม่สวัสดีคุณจวบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ก็งงๆอ่ะสวัสดีค่ะ
แม่พูดคำเดียวเลยว่าอย่าหวัดดีแม่แม่อายุสั้น
ซึ่งแม่ก็นึกว่าเป็นเพื่อนแม่นึกว่าเป็นเพื่อนปกติ เขาก็บอกว่าพอดีผมอ่ะชอบลูกคุณแม่นะ เพราะฉะนั้นผมจะขอดูแลผมขอแต่งงานกับลูกคุณแม่ได้ไหม
เพิ่งเจอกันครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะแล้วเพิ่งคุยกับนุกอ่ะที่ตัดสินใจคุยกันแค่ เดือน2 เดือนเองค่ะซึ่งพวกนุกไม่ทราบก่อนเลยคุณแม่ชอบค่ะชอบมากเพราะว่าระหว่างที่คบคุณแม่ขายของเขาจะเป็นคนที่ ไปตลาดกับนุกซื้อของให้คุณแม่ทุกเช้าตี 3ซึ่งตอนนั้นนะคะ ก็คือยังไม่ได้แต่งงานกันนะคะแค่คบกันเฉยๆคือเขาทำหน้าที่แทนคุณพ่อแทน
ได้หมด
ใช่ค่ะคุณแม่เลยชอบคุณแม่ก็เลยบอกว่าอ่ะแต่งก็แต่ง
อ๋อตอนนี้แต่งงานกันมากี่ปีแล้วคะ
5 ปีแล้วค่ะ
แล้วเวลาไปไหนมาไหนคนทักไหม
ทักค่ะ
ทักว่าเป็นแฟนเหรอ
ทักว่าเป็นพ่อ
แล้วจวบน้อยใจไหม
ไม่หรอกครับ
เราเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
เราไม่คุยกับคนอื่นแล้วเนาะช่วงนี้
ไม่มีแล้วครับ
อย่ารู้นะตีนะ
ตั้งแต่แต่งมาไม่เคยเลยครับ
น้าจวบฮะถามตรงๆมีเมียเด็กดียังไงฮะนะ
ก็ทำให้ผมหนุ่มดีไงครับ
แต่งงานกันมา5 ปีแล้วเลือกคนนี้แหละถูกต้องแล้วไหมสำหรับเรา
สำหรับนุกว่าคิดว่าถูกต้องค่ะและถูกที่สุดเพราะว่าตั้งแต่คบกันมาคือ1เลยนุกไม่ต้องระแวง2แล้วก็คือนุก คือเขาเป็นคนให้เกียรติค่ะแล้วเขาก็สามารถเข้ากับทุกคนในบ้านเราได้โดยที่เวลาไปบ้านนุกอะนุกไม่ต้องมากังวลเลยว่าเขาจะอยู่ตรงไหนเขาจะอยู่ยังไงเขาจะคุยกับใครได้บ้างแต่เขาสามารถคุยได้ตั้งแต่ยายจนถึงหลานตัวเล็กๆค่ะสนิทกับทุกคนมันเลยรู้สึกว่า เนี่ยแหละคนนี้แหละที่เรารู้สึกว่ามันใช่แล้วแล้วก็ดูแลเราไม่ใช่ดูแลแค่เราคนเดียวไงคะเขาสามารถดูแลทุกคนในครอบครัวของเราได้
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกกับน้าจวบบ้าง
ก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆที่วันนี้เลือกนุกแล้วก็อยู่ดูแลนุกแล้วก็ ไม่รังเกียจในหลายๆเรื่องนะคะแล้วก็เป็นที่ปรึกษา ให้ อย่างดีค่ะ
น้าจวบมีอะไรอยากบอกน้องนุกบ้าง
ครับก็ ต้องขอบคุณคุณนุกเหมือนกันว่า ไม่รังเกียจคนแก่ นะครับ
เราแทนตัวเองว่าอะไรเวลาอยู่ด้วยกัน
นะ ไม่ยอมเรียกพี่เพราะว่าเคยปาก ก็ขอเรียกนะก็ขอบคุณที่ดูแลน้ามาตลอด ตั้งแต่คบกันมา7 ปีแทบจะไม่ได้แยกจากกันเลยสักวันหนึ่งครับ
โอ้ย ไอ้แต่งงานกันแล้วโชว์ความรักให้เราดูสักหน่อยโชว์หวานหน่อยอ่ะ1 2 3
ขอบคุณมากๆเลยครับ